ย่าง หนอ ซ้ายย่างหนอจบ นะ ไม่ใช่มาเดินอย่างหลวงพี่นะโยมต้องหยุดหนอแล้วก็ยืนหนอด้วยนะเข้าใจนะ นะ อันนี้ระยะสอง ยก หนอ เหยียบ หนอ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  ยก หนอ เหยียบหนอนี่ระยะอะไร สอง ดูระยะสามบ้าง ระยะสามก็น่าจะทรงตัวง่ายกว่านะระยะสองก็คือยก หนอ ย่าง หนอคือการแกว่งเท้า เหยียบ หนอ ยก หนอ ยกทั้งเท้านะ ย่าง หนอ เหยียบ หนอ ยก หนอ ย่าง หนอ เหยียบ หนอ ยก หนอ ย่าง หนอ เหยียบ หนอ ยก หนอ ย่าง หนอ เหยียบ หนอ วันนี้เดินระยะนี้ไปก่อนแต่ระยะต่อไประยะสี่เนี่ย บอกให้ไว้ก่อนฝากไว้ก่อน ฝากโยมไว้ไม่ใช่นอนแล้วลืมไปนะ เพราะพรุ่งนี้หลวงพี่ต้องเข้าโบสถ์นะโยมต้องมาทำเพราะว่า ตอนดึกค่ำนี้เราจะไปภาวนากันนะก็ไม่มีเพราะว่าเดี๋ยวบางคนอยู่ชั้นบนอาจจะไม่เห็นอะไรก็เลยสอนตอนนี้ไว้ก่อนเลย ก็ง่ายๆสี่นี่ง่ายที่สุดสี่ง่ายกว่าสามอีก นะก็จะเป็น ยกส้นหนอคราวนี้ยกแต่ส้นแล้ว ยกส้นหนอ ยก หนอ ย่าง หนอ เหยียบ หนอ ดูเท้านะเท้าขวาก็ยังนิ่งอยู่นะยกส้นหนอ ยก หนอ ย่าง หนอ เหยียบ หนอ ยกส้นหนอ ยก หนอ ย่าง หนอ เหยียบ หนอ ยกส้นหนอ ยก หนอ ย่าง หนอ เหยียบหนอง่ายไหม จริงๆระยะสี่คือระยะที่ หลวงพ่อ เหมือนพื้นฐานเลยไหมถ้าเกิดเคยเดินมามันจะคล้ายๆกัน นะแต่เดินเดินให้ตามกันก็คือยกเนี่ยเห็นไหมจริงๆทุกระยะเหมือนกันมีระยะสองที่ไม่เหมือนกันถูกไหม ระยะสามที่เราเดินกันอยู่วันเนี้ย ถ้าเกิดใครไปยกทีละอย่างเนี่ยยก หนอมันจะกลายเป็นระยะสี่สองตัวเลยถูกไหม นะเพราะงั้นจึงบอกว่าให้ยกทั้งเท้ายกหนอนี่สามนะ ยกทั้งเท้าขึ้นมาเลยยก หนอย่างหนอ เหยียบ หนอ ระยะสี่มันจึงค่อยๆยกส้นหน่อยยกส้นหนอ ยกหนอย่างหนอ เหยียบ หนอ พอได้ไหม แยกออกนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะแต่วันนี้ยังไม่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปทำ